โหฝนกำลังจะมาค่ะ สวัสดีค่ะ ลุงป้าน้าอาค่ะ เบิ่งฝนกำลังจะสิมาพี่น้องเฮ้ยนี่หน้าฮ้อนเข้ามาเราอยากพาลุงป้าน้าอามาเบิ่งดอกไม้หลังบ้านค่ะ ที่หน้าบ้านแอนก็มีต้นหนึ่งแบบนี้นะ แต่ว่ามันเป็นเพลี้ยคักค่ะ เดี๋ยวแอนจะพาลุงป้าน้าอาออกไปดูนะคะ แอนตัดออกค่ะพี่น้องคะ มันเป็นเพลี้ยนะแม่ตัดออกแล้วทีนี้วุ่นวายอ่าใหญ่มากเลยนะเพราะว่าหยังเตบ่มีผู้เอาไปถิ่มให้ค่ะ ก็เลยสิจ้างเพิ่นเอาไปถิ่มเพิ่นนัดนี่อาทิตย์ที่สองค่ะ แล้วพรุ่งนี้ว่าจะมาเอาไปทิ้งให้ก็บ่มาเอาดิพี่น้องเออเพิ่นว่ารถเพิ่นฮ้างเพิ่นขอเป็นวันอังคารได้บ่ว่าซั่นเบิ่งค่ะกำลังที่จะออกดอกมานะคะ สวยค่ะดอกอันนี้สวยทีแรกแอนว่าจะแอนจะตัดตรงนี้ออกด้วยนะคะ แต่ว่าเพลี้ยบ่ได้ลงต้นนี่ค่ะ แอนก็เลยไม่ตัดนะคะ แอนไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเพลี้ยลงค่ะลุงป้านะอาเสียวหยังมาสีดเพิ่นดูค่ะ <laughs> เบิ่งค่ะ ความน่ารักของกุ้งหอยปูปลาเนาะค่ะเบิ่งโอ้ย ตัด ตัดหญ้าตัดหยูดินี่เพิ่งตัด ต้นตัวนี้ก็แบบว่าดูนี่ก็ออกดอกนิดนึงค่ะบ่นิดนึงละร่วงโรยไปเยอะแล้วโอ้ยบรรยากาศเบิ่งฝนกำลังมานะคะนี่ เป็นมืดๆครึมๆมากเลยไหมคะเดี๋ยวแอนจะพาลุงป้าน้าอาออกไปดูข้างนอกนะคะว่าแอนตัดเป็นจังไดค่ะ เบิ่งเป็นคือหัวบ้านสาวอุดรเอียงนี่ล่ะพี่น้อง แอนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ คือสิเป็นเอียงเอียงอีหลีอยู่เด้ นี่ เออ มันเอียงอีหลีตัวนี้ เดี๋ยวสิได้บอกให้อ่ะป๋าออกมาเบิ่งอยู่เด้นี่ขี้หัวเอียงดูบรรยากาศ สวยๆเลยค่ะ หยุดงานมานี่สิเป็นอาทิตย์เลยเด้พี่น้อง แอนทำงานแป๊บเดียวแล้วแอนก็ออกมาอยู่บ้านแอนฮ้อนค่ะ แล้วก็ลูกสาวก็มาพักเรียนด้วยนะคะ ก็เลยให้ลูกสาวไปอยู่ร้านแทนแม่ค่ะ ลูกสาวปิดเทอมค่ะ ปิดเทอมสองเดือนนะคะ ก็จะได้พักยาวๆเนี่ยแล้วก็อีกหน่อยก็จะเข้าหน้าเห็ดแล้วนะคะลุงป้านาอาค่ะ ฝากลุงป้านาอาในเด้อค่ะ ช่วยดูสาวดอนเก็บเห็ดในเด้อปีนี้สิพาลุงป้านาอาเข้าป่าเก็บเห็ดบักคักๆเลยค่ะโอ้โหฝนกำลังมาค่ะ ไปไปไปเดี๋ยวแอนจะพาลุงป้านาอาออกไปดูข้างนอกบ้านของสาวอุดรนะคะ แอนอ่าอะไรนะคะ แอนอ่าปลูกต้นดอกไม้ด้วยสวยด้วยค่ะ นี่ ดูความสวยงามของเขานะคะ อืมเบิ่งฝนตกฝนหย่อยมากหลับไปค่ะ ไปดูหลังบ้านกันนะคะเอาไปดูหน้าบ้านกันค่ะ นี่ค่ะ ต้นเหมือนกันน่ะ ดีบ่ดีต้นนี้งามกว่าข้างนอกอะด้วยนะคะ เบิ่งแอนตัดจนว่าแบบแบบนี้เลยนะคะ ทุกปีนี่สิบ่ได้ตัดออกลุงป้าน้าอาดูค่ะ เขาจะเป็นเพลี้ยแบบนี้ไหมค่ะ นี่ ไม่รู้ไม่รู้อะไรนะคะ เป็นเพลี้ยหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะนี่ เป็นแบบนี้ ที่เหลือจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะคะ แอนก็เลยว่าตัดออกไปเลยให้มันป่งใหม่ค่ะ นี่ จะเป็นเพลี้ยทุกกิ่งเลยนะคะ เบิ่งกิ่งไหนที่เหลือนี่เป็นหมดค่ะ เหมือนกับว่า เราต้องฉีดบำรุงอะไรสักอย่างหนึ่งจังซี้ไหมคะ แต่แอนก็ไม่ได้ฉีดอะไรนะคะ ปล่อยแบบธรรมชาติธรรมชาติเลยค่ะ ก็เลยว่า เออ เอาออกมันไปเลย ไม่ต้องให้แบบว่า เอ่อ มันขึ้นมาสูงนะคะ เบิ่งนก ฝนจะตกนะคะ ดูนกค่ะ นกบิน ฝั่งนี้นะคะ ข้างหน้าบ้านดินี่ ออกไปมองหันก็สิเป็นอ่า เป็นอ่าห้าง เป็นหยังเด้ บ้านสาวอุดรอยู่สิติด เป็นพวกห้าง เป็นพวกอ่า อะไรนะคะ สถานีรถบัสรถไฟนะไหมคะ อู้ดูนกกำลังจะย้ายบ้านไปไหนกัน หัวน้อยๆแอนกะบ่มีปัญญาตัดออกพี่น้องเอ้ยผู้หญิงเนาะเบิ่ง นี่ นี่ตัดออกมากองไว้แบบนี้นะคะ กองแล้วแล้วนี่เจ้าของว่ามีปัญญาสามารถแก้ไปถิ่มได้เด้พี่น้อง เพราะว่าแอนน่ะขับรถรถพ่วงไม่ได้นะแม่ค่ะ เออ นี่ ช่วงนี้ป๋าไม่ขับรถไม่ได้นะคะ หมอบ่ให้ขับรถค่ะ เพราะว่าป๋าไม่ค่อยสบายก็เลยป๋าเลยบ่ได้ซอยขับนะแม่ค่ะ ก็เลยขับไปไม่ได้ เพราะว่า อ่า กินยาอยู่นะคะ นี่เบิ่งตัวหอยตัวทากก็สิมาขึ้นแบบนี้มั้งกำลังไต่แบบนั้นเลยนะคะ นี่เอามากองไว้แบบนี้ กองไว้หน้าแบบหน้าบ้านแบบนี้หน้าบ้านเฮามันก็บ่ได้เป็นหยังนี่พี่น้อง แต่ว่าในความรู้สึกแล้วนะแอนก็อยากให้มันงามเนาะ แอนอยากให้มันงามค่ะ เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ดูตัวนี้ค่ะ ออกใหญ่เลยนะคะ อู้อากาศ นึกว่าฝนจะตกมานะนี่ แต่ก็เงียบกริบไปค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้นี่เป็นต้นกุหลาบเป็นต้นน้ำที่ตัดออกเบิ้งเวลาคนเอาแยกออกให้เขาแบบนี้นะคะ จนเหี่ยวหมดนี่อาทิตย์ที่สองค่ะ แล้วก็มานัดอีกปกติว่าจะมาเอาไปให้วันจันทร์นะคะมื้ออื่นนี่ค่ะ แล้วทีนี้จะมาเอาไปให้วันจันทร์ แล้วทีนี้ก็เลยบอกว่าลูกฉันน่ะรถฉันไปขอเป็นอ่า วันหลังได้ไหมว่าซั่นแอนก็เลยว่าเออบ่เป็นหยังกะ หกต่อไปหน้าบ้านฉันนะคะนี่เป็นกุหลาบด้วยนี่เป็นหนามกุหลาบค่ะ แอนก็เอาออกนะคะเพราะว่ามันขึ้นแล้วมันหกนะคะ หกมากมายเลยค่ะก็เลยแบบว่าเออเอาออกดีกว่าค่ะ เพื่อนบ้านผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็แนมกองขยะเพิ่นก็สิว่าโอ้ยเจ้าคือตัดมากองอุยุไว้จั่งซี้เพิ่นก็สิงงอยู่ล่ะค่ะ มามาดูต้นดอกไม้สาวอุดรว่า แอนปลูกเป็นยังไง เบิ่งปลูกดอกไม้ต้นนี้บัดได้นี่ ตุยบัดนั่นค่ะลุงป้านาอาขามึง วันนี้ยังไม่ได้หดน้ำนะนี่เมื่อวานนี่หดน้ำแล้วน้ำอยู่ทั้งไตหากมันหลายแอนก็ไม่อยากใส่เยอะค่ะ ใส่แบบนิดนึงก็ได้มันเป็นอย่างคือตุยสาวอุดรเจ้าอ่าปลูกย่ามใดที <laughs> แอนจะแผนกล้องไปให้ดูนะคะมา เบิ่ง ตวนนะ อันนี้บ้านสาวดอนไม่ได้เฮ็ดเลยนั่นค่ะบ้านตรงกันข้ามนะคะ เตะฟุตบอลค่ะพี่น้องคะเตะฟุตบอลมานะคะนี่ มาถือ ต้นตัวนี้ค่ะพังลงมาสองต้นสามต้นพังลงมาหมดค่ะ เตะมาถือสามเทียสี่เทียห้าเทีย ก็บ่เศร้าเตะไหมพี่น้องเออเตะลงมาอีกคือเก่าบาดนี้มือนี่ ข่อยก็ปลูกเด้ ปลูก ข่อยก็เลยว่าคันต้นไม้ข่อยหมู่เจ้าเตะฟุตบอลมาใส่ต้นไม้ข่อยหมู่เจ้าจำเป็นต้องซื้อมาทดแทนข่อยเด้นี่ ต้องซื้อมาทดแทนข่อยหักหมดนะคะแบบนี้หักค่ะ เพิ่นก็เลยว่าเออคันสมมุติว่าลูกข่อยเตะออกมาบานมาถือบานนี่ข่อยซื้อมาใส่เจ้าว่าซั่นเออ ก็เลยว่า มันก็ต้องเป็นจั่งซั้นอยู่แล้วแอนก็เลยว่าจั่งซี้เนาะค่ะเพราะว่าต้นไม้จั่งซี้แอนก็ซื้อหลายบาทเติบอยู่เดะพี่น้องกระถางอีกแตกจนมุนอุ้ยปุ้ยเดะจนบ่บ่บ่ชนะที่สิเอามาปลูกน่ะค่ะ เออ แอนก็เลยว่าสนามฟุตบอลมีให้ไปเตะเป็นหยังคือบ่ไปเตะกันจั่งซี้นะบางครั้งแอนก็งงอยู่ บางครั้งก็งงอยู่ว่าเอ๊ะเป็นหยังคือมาเตะกันอยู่จั่งซี้แต่ว่าก็งงหลายบ่ได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นเรือนเพิ่นเนาะค่ะเนาะเออเรือนเพิ่นแต่ว่าคันบ่มาหาเรามันก็ไม่เป็นอะไรนี่ล่ะการที่เราอยู่ในแบบว่า อะไรอ่ะอยู่ในอ่า ห้อง บ้านเช่าที่ไม่ใช่บ้านน่ะอยู่อพาร์ตเมนต์น่ะค่ะอืม นี่แหละเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่บางครั้งก็จะเบื่อนิดนึงแต่บางครั้งในความที่แบบว่าอยู่ตรงนี้มันสะดวกสบายไม่ว่าเราจะไป ไปในเมืองบางครั้งเราจะออกไปอ่ะ ที่เราจะไปปาตอกปาตงปาร์ตี้ที่เราไม่ต้องขับรถไปเองน่ะมันจะดีหน่อยค่ะมันไกลรถบัสค่ะ ไปง่ายมากง่ายบ้าง เพียกำลังจะสิแบบว่า จับกินนะ จับกินแบบว่า หลายกิ่งหลายงาที่เหลือนะคะ โอ้ย จังไหนคือมาเป็นจั่งซี้เนาะ เพลี้ยไหม แต่ดูเพลี้ยก็ไม่ใช่เป็นเพลี้ยนะ เป็นเหมือนกับแบบว่า เอ่อ เหมือนกับตัวมดตัวแมงนะคะ นี่หรือ หรือแอนจะหักออกดีเนาะ นี่ลุงป้าน้าอา หักออกแล้วเอาทิ้ง ตัดออกแล้วเอาทิ้งไปเลยไหมนี่ แล้วปล่อยให้มันขึ้นมาใหม่ปีหน้า ต้องให้มันมามีแบบนี้อ่ะ นี่ เข้านาฮ้อนแล้วค่ะ นี่ ก็หรือจะปล่อยให้เขากินมั่งนิดหน่อยเนาะ ก็ว่ากันไปตามเรื่องตามเล่าแล้วค่ะนะ จะเดินออกไปดูข้างนอกว่ามันเป็นยังไงนะคะ บ้านแถวสาวอุดรอยู่ค่ะ นี่ค่ะ บ้านแอนสิเป็นสีนี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็สวนดอกไม้ของสาวอุดรนะคะ รกกว่าสวนคนอื่นเลยค่ะ เพราะว่าแอนบ่ได้ตัดเลยค่ะ ลุงป้าน้าอาค่ะ บ่ได้ตัดเลยเบิ่งค่ะ แต่หญ้านี่ก็ตัดอยู่นะคะ แต่ต้นไม้นี่บ่ได้ตัดเพราะว่า อ่า ป้าน่ะบอกว่ามันเป็นดอกแล้ว ถ้าเราจะตัดเราต้องตัดฤดูที่ต้นไม้ไม่เป็นดอกนะแอน จะเยอะขึ้นพิษง่ามมาสันเดเพิ่นว่า เออ ก็เลยสิเสียป้าแน่จักหน่อยนึงค่ะ นี่นะคะ เป็นอพาร์ตเมนต์อยู่แบบนี้เลยค่ะ อพาร์ตเมนต์อยู่ง่ายๆนะคะ นี่ เข้าไปตรงนี้ก็จะมีอยู่สิบห้องนะคะ นี่ แต่ละล็อกโครงการของเรานี่สิมีอยู่สามล็อกค่ะ แอนอยู่ล็อกกลางนะคะ อันนั้นล็อกแรกค่ะ สิประมาณนี้เลยเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ชีวิตง่ายๆในต่างแดนของสาวอุดรนะคะ นี่ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ อุ้ยเบิงออกไปใส่กับมีตั้งแต่หอยหลายค่ะแถเบิง ลุงป้าน้าอาเห็นไหมคะ หอย ว้าว เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ลุงป้าน้าอาสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ